ปัจจุบัน โลกมีการเชื่อมโยงถึงกันในทุกด้าน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม หรืออื่นใดสามารถส่งผลกระทบต่อเนื่องถึงกันได้อย่างชัดเจน เพื่อรองรับการขยายตัวและเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของเศรษฐกิจโลก กรมศุลกากรมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานให้เทียบเท่ามาตรฐานสากล อันจะช่วยส่งเสริมและผลักดันให้ประเทศไทยก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางทางการค้าในภูมิภาค นอกจากภารกิจหลักในการดำเนินการจัดเก็บภาษีอากร กรมศุลกากรยังมีบทบาทในด้านการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและการส่งออกของไทยให้มีศักยภาพสามารถแข่งขันกับตลาดโลก โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการทุกระดับตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ เพื่อให้บริการศุลกากรเป็นบริการที่ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว ได้มาตรฐานโลก เราได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการ e-Custom หรือระบบศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์จะอำนวยความสะดวกในด้านการควบคุมและเคลื่อนย้ายสินค้า วัตถุดิบทั้งภายในและระหว่างประเทศ ตลอดจนช่วยพัฒนาขีดความสามารถการบริการของกรมศุลกากรให้เกิดประสิทธิภาพ ผู้ประกอบการสามารถเข้าสู่ระบบพิธีการศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเพื่อปฏิบัติพิธีการศุลกากรนำเข้าและส่งออกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และง่ายขึ้นเพียงปลายนิ้วสัมผัส รวมทั้งยังได้เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานศุลกากรด้วยระบบเทคโนโลยีสำหรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจและการแข่งขันของประเทศ ด้วยมาตรการทางศุลกากร เพื่อเพิ่มความพร้อมในการรับมือกับเศรษฐกิจโลกที่กำลังขยายตัวอย่างไม่หยุดยั้ง สนับสนุนการเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ภายใต้กรอบความร่วมมือต่างๆ อาทิ ดับเบิลยู ที โอ เอฟ ที เอ เอเปก อาเซียน อาเซม ส่งเสริมการค้าชายแดน โดยเฉพาะการค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน โดยริเริ่มโครงการบริหารจัดการชายแดนที่มีประสิทธิภาพ เพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการด้วยการจัดเขตปลอดอากรหรือฟรีโซน เขตพื้นที่ซึ่งกำหนดไว้สำหรับการประกอบอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมหรือกิจการอื่นที่เป็นประโยชน์แก่เศรษฐกิจของประเทศ โดยของที่นำเข้าไปในเขตดังกล่าวจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ โครงการ National Single Window ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักในการพัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลแบบบูรณาการระหว่างหน่วยงานต่างๆในประเทศเพื่อให้บริการแบบเบ็ดเสร็จจากการติดต่อเพียงจุดเดียวซึ่งผู้นำเข้าผู้ส่งออกตัวแทนออกของและผู้ประกอบการขนส่งสามารถส่งข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์โดยไม่ต้องกรอกข้อมูลที่ซ้ำซ้อนลดความผิดพลาดและลดการทำงานที่ไม่สร้างคุณค่าเพิ่มทำให้การดำเนินงานทางธุรกิจเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และนอกเหนือจากภารกิจด้านอำนวยความสะดวกทางการค้าแล้วกรมศุลกากรยังมีภารกิจหลักที่สำคัญอีกด้านหนึ่งนั่นคือภารกิจที่มีต่อสังคม ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมทางศุลกากร เราใส่ใจในการดำเนินงานและการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพการทำงานเพื่อสอดส่องดูแลและป้องกันไม่ให้สิ่งไม่พึงประสงค์ตลอดจนสิ่งที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติทั้งทางด้านสังคมและจริยธรรมเข้ามาในราชอาณาจักร จัดเก็บภาษีอย่างมีประสิทธิภาพด้วยความเป็นธรรมและโปร่งใสเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้โดยยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทำงานอย่างเป็นระบบชัดเจนและสามารถตรวจสอบได้โดยดำเนินการตามกฎหมายศุลกากรกฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากรและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง
กรมศุลกากร มุ่งมั่นพัฒนาระบบงานศุลกากรให้มีความสะดวก รวดเร็ว และโปร่งใส เพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้า ควบคู่กับการป้องกันสังคม และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีอากรของไทย ให้ก้าวไกลสู่เวทีโลกอย่างยั่งยืน